ทำไมถ่ายวิดีโอถึงมันไม่ชัดวันนี้ นี่ห้องน้ำพอนะครับ ฉาบยังไม่เสร็จ ดำๆนี่คือฉาบอยู่ ติดโครงซีไลน์นะครับ ด้านนอกห้องด้านนอก ห้องนอน นอนก็ติดแล้ว นะครับห้องนอนใหญ่ นี่คือปลั๊กทีวี ห้องนี้ล่ะ ห้องครัว ติดแล้ว นะครับ ในเคาน์เตอร์ ห้องนอนเล็กก็ติดแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สายไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ต้องเป็นสายสี่มิล สายลาย กับสายนิวตัน ส่วนสายกราวจะเป็นสาย สองจุดห้า นี่ครับสายลายจะเป็นสายสีเทานะครับ ไม่ชัดเลย มันไม่โฟกัสนะครับ อ่าโฟกัสละ ดูสีเขียวก่อนนะครับสีเขียว มองเห็นไหม นี่นะครับอยู่นี่ หนึ่งคูณสองจุดห้านะครับ square min นะครับ สายกราวนะครับ สายลายสีน้ำตาลนะครับ อยู่ไหนตรงนี้นะครับเห็นแล้ว หนึ่งคูณสี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ square min สายนิวตันนะครับสายสีฟ้า บางกอกเคเบิลเทนี่อยู่นี่ หนึ่งคูณสี่ square min นะครับถูกต้อง นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขนาด สี่พัน วัตต์ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ต่อสายมานี่นะครับตู้คอน sumer จะอยู่ด้านนอก อยู่แถวนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวนี้ ห้องนี้ก็ติดโครงฝ้าแล้วนะครับห้องชพชำนาญการพิเศษ ห้องนอนก็ติดแล้วนะครับ โอเคครับ see you เจอกันพรุ่งนี้ครับ